ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สามารถทำเองง่ายๆนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็มีประโยชน์มากนะครับเป็น สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับที่พบได้ตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ ทั้งในห้วยหนองคลองบึงนะครับ ประโยชน์ก็จะมีทั้งช่วยตรึงไนโตรเจนในดินเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับช่วยย่อยสลายของเสียอะไรเยอะแยะมากมายนะครับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ครับก็มาดูนี่เป็นจุลินทรีย์ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็จะออกสีแดงส้มๆแดงๆนะครับนี่คือสามารถที่จะเอาไปใช้ลด น้ำผสมน้ำลดพืชลด อะไรได้หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์มาเตรียมอุปกรณ์มีก็จะมีน้ำปลา มีไข่นะครับมี ผงชูรสนะครับมี กระเทียม หอมแดงนะครับ แล้วก็มีกะปินะครับ มีกะปิ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่ไก่นี่แหละครับอุปกรณ์ก็มีครกมีสาก ก็เรามาดูวิธีทำกัน ครับหลังจาก เอาไข่กับกะปินะครับเอาน้ำปลาผงชูรสผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาคนๆให้เข้ากันคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเปลือกไข่ที่เราบดตำให้ละเอียดนะครับ ใช้การตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมเข้าไป ผสมแล้วก็ คนๆให้เข้ากันนะครับ คนๆให้เข้ากัน ให้เป็น เนื้อเดียวกันเลยนะครับยิ่งดีแล้วก็ เดี๋ยวดูวิธีเดี๋ยวคนไปเรื่อยๆก่อน สามารถทำได้ง่ายๆนะครับใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถ เอาไป ประยุกต์ใช้ ให้เป็นประโยชน์ กับครัวเรือนนะครับในพืช ผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะครับ มีประโยชน์มากเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับทั้งช่วย กระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคพืชนะครับช่วยลด ความเป็นกรดในดินอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็น นะเดี๋ยวจะเอาหอมเอากระเทียม ตำให้ละเอียดก่อน แล้วก็มา ผสมกัน นะครับผสมนี่ตำเรียบร้อยแล้วก็มาผสมเข้ากับ ไข่ไก่กับกะปิกับน้ำปลาผงชูรสที่เรา เอาใส่ ภาชนะไว้เรียบร้อย ก็ตักคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเรียบร้อยก็ เอาไปเติมใส่น้ำเปล่า นี่คือคนเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ใส่ขวดไว้ ครับนี่คือน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำประปาน้ำคลองน้ำอะไรก็ได้หมดนะครับ จากน้ำประปาเนี่ยก็ควรที่จะ เปิดทิ้งไว้ใน อ่างภาชนะสักประมาณ3วันนะก็ให้คลอรีนระเหยก่อน ก็ประมาณช้อนครึ่งนะครับ ประมาณช้อนครึ่งแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในขวด ใส่ไปอย่างนี้ครับ โอเค เสร็จก็ หลังจากใส่เราใส่เข้าไปก็ ปิดฝาแต่อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมเอาฉลากออกนะครับเพราะว่าเวลา แสงที่ลอดผ่านเนี่ยสามารถที่จะลอดผ่านได้ทั่วถึงนะครับจะได้ไม่มีอะไรบังแสงเพราะว่าจุลินทรีย์เขาต้องการแสงแดดนะครับแสงแดดจัดๆเลยนะครับ เขย่าแค่นี้เองครับเขย่าให้เข้ากัน ก็จะมีพวกเศษพวกหอมกระเทียมเปลือกไข่นะครับอยู่ข้างใน ที่เรา ปนๆกันไว้ข้างใน แค่นี้เองครับง่ายๆ แล้วเอาฉลากออกแล้วก็ นำไปตากแดดแค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ใครๆก็สามารถที่จะทำใช้งานได้ใช้ได้นะครับ ลดต้นทุนของการใช้ปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้ได้ไปเยอะบางทีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับ พืชปัจจุบันก็นิยมเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาก็นิยม ทำพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพพวกนี้ใช้เองครับมีประโยชน์ นี่เป็นที่ผมทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณ14วันก็แดงแล้วนะครับ14วันก็แดงก็ใช้งานได้แล้ว เนี่ยครับก็ แต่พยายาม เขย่านะครับเขย่า ทุกๆวันเขย่าแล้วก็เปิดฝานะฮะเพราะว่าระบาย อากาศมันเป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊ส นี่ก็มาใส่กับพืชผัก สวนครัวนะครับมันก็งามอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ